ท่านวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นี้ดิฉันนางสาวเฉลียวเวียงยิ้ม นักสื่อสารมวลชน จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
และกับผมนายฐานทัศน์เพชรเนนักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการสำนักงานจัดงานวันคนพิการสากล ซึ่งองค์การเชิญชวนให้ประเทศสมาชิกร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมร่วมในทุกกิจกรรมของสังคมอย่างสร้างสรรค์เป็นธรรมและเสมอภาคกับคนทั่วไป ได้จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคนพิการสากลเป็น นะครับผมขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดนะครับผมงานวันคนพิการสากลจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพิธีมอบทุนการศึกษาโดยกลุ่มบริษัทหลักเมือง
สุพรรณบุรีปัจจุบันนี้มีคนพิการที่ได้รับการออกบัตรประจำตัวคนคนพิการแล้วจำนวน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สองจุดเก้าแปด ของจำนวนประชากรทั้งหมด ในจำนวนนี้เป็นผู้พิการที่เป็นผู้สูงอายุ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเก้าแปด ของคนพิการในจังหวัดสุพรรณบุรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่าน รองปลัดท่านอธิบดีและท่านผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีท่านนายกเหล่ากาชาด และท่านแขกผู้มีเกียรติท่านหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องคนพิการที่เคารพทุกท่านครับ ก็ พูดภาษาปกติไปแล้ว ขอพูดภาษามือก่อนนะครับต้องบอกว่าสวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อภาษามือท็อปวราวุธนะครับแล้วก็ เดือนโอ้เดือนธันวาคมเดือนแห่งความสุขนะครับแล้วก็เป็นเดือนแห่ง การให้ของขวัญ เรียนได้เท่านี้แหละครับภาษามือนะครับ ที่ผมพยายามจะเรียน ที่พยายามจะเรียน ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะ เด่นอยากจะเท่อะไร แต่ อยากจะเข้าใจครับ ว่าการเป็นคนพิการ การที่ ไม่ได้ยินอะไร การที่สื่อสารกับคนอื่นไม่ได้ การที่ไปไหนมาไหนแล้วมันไม่สะดวก ถ้าท่านใดได้ตามข่าวก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ ผมได้มีโอกาสทดลองนั่งรถเข็น แล้วก็พาตัวเองเดินทางในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ปิดตาตัวเอง เดินข้ามถนน เดินในกรุงเทพมหานคร เพราะว่าการที่คนปกตินั้น จะได้เข้าใจ แล้วก็ทำงานให้กับคนพิการนั้น นอกจากองค์ความรู้ที่มีแล้ว สิ่งที่สำคัญครับ คือการรู้สึก การรู้สึกว่าคนพิการนั้นรู้สึกอย่างไร แต่ละก้าวย่างที่ออกจากบ้าน แต่ละกิจกรรมที่ทำนอกบ้านนั้น คนพิการ มีความรู้สึก มีความเสี่ยง มีความกลัว มีความภูมิใจ อย่างไรบ้าง ดังนั้นในวันที่ สาม ธันวาคมของทุกปีครับ เป็นวันที่ทางสหประชาชาติได้กำหนดไว้ว่าเป็นวันคนพิการสากล เพื่อส่งเสริมความเข้าใจ นอกจากเข้าใจแล้วอยากให้ทุกคนได้รู้สึก ถึงหัวจิตหัวใจครับของคนพิการ ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้น เราเชื่อมั่นว่าคนพิการ ไม่ใช่คนด้อยโอกาส ในทางกลับกัน สังคมและบุคคลทั่วไปนั้นไม่ได้ให้โอกาสที่สมควรกับคนเหล่านั้น การที่สังคมไทยจะเดินไปข้างหน้าได้จำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่เราจะต้องทำให้ทุกๆคนไม่ว่าจะอายุใดเพศสภาพใดหรือสถานะใดนั้น เดินไปด้วยกันพร้อมๆกัน มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีที่สามารถจะยืนอยู่ในสังคมไทยได้อย่างเท่าเทียมกัน หน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล ในการที่จะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนคนพิการ การที่จะดูแลเบี้ยยังชีพให้กับคนพิการ การทำให้คนพิการนั้นสามารถมีงานมีกิจกรรมทำได้เหมือนคนปกติทั่วไป ต้องเรียนว่าศักยภาพของคนพิการในวันนี้ มีไม่ได้น้อยไปกว่าคนปกติ ในทางกลับกันมีมากกว่าพวกเราเสียด้วยซ้ำ อย่างน้อยเมื่อสักครู่ก็แสดงให้เห็นนะครับ ว่าคนพิการ เขาอยู่ข้างเต็นท์กันเนี่ย เขาก็คุยกันรู้เรื่อง ผมเห็นล่ามของผมกับล่ามภาษามือคุยกันแล้ว ผมก็อิจฉานะครับ ก็ยังคิดเหมือนกันว่าในฐานะนักการเมืองนี่ ถึงเวลาเลือกตั้ง ถ้ายืนกันอยู่คนละหน่วยเลือกตั้งแล้วทำภาษามือกันนี่โอ้ชนะเลือกตั้งแน่เลย เพราะไม่มีใครเข้าใจผมสักคนเดียว แล้วก็จะเป็นภาษาที่เราเข้าใจกันอยู่สองคน การที่ทำให้เข้าใจถึงหัวจิตหัวใจของคนพิการนั้น มันจะทำให้การทำงานของพวกเราชาวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำงานเพื่อตอบโจทย์ แก้ปัญหา แล้วก็สนับสนุนคุณภาพชีวิตของคนพิการได้มากขึ้น วันนี้ผมดีใจนะครับ ที่ทางจังหวัด ทางสมาคม ทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ บริษัทหลักเมืองนะครับ และผู้แทนองค์กรภาคเอกชนหลายภาคมาร่วมกันครับ ทำกิจกรรมดีๆ เนื่องในวันคนพิการสากลในวันนี้ จังหวัดสุพรรณบุรีก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งครับ ที่มีคนพิการเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวันทุกวัน นอกจากคนพิการแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือว่าการที่เราดูแลคนพิการให้สามารถทำอะไรให้ได้ไม่ต่างกับคนปกตินั้น มันเหมือนยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัว จากเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้ว่าได้รายงานไป จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุ เรียกว่าขั้นสุดยอดแล้ว มีผู้สูงอายุกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ดังนั้นการที่เราสามารถจัดสิ่งต่างๆ อำนวยความสะดวกให้กับคนพิการได้ เท่ากับว่าเราสามารถดูแลคนกลุ่มผู้สูงอายุไปได้ในเวลาเดียวกัน ปั๊มปตทหลักเมืองแห่งนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลาด ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับคนพิการซึ่งสามารถดูแลคนสูงอายุได้ด้วย ต้องเรียนว่าตัวผมเองนั้นก็ประสบการณ์กับตนเอง เพราะว่าปีนี้แม่แจ่มใสก็จะ เก้าสิบ อยู่แล้ว ทุกครั้งที่แม่แจ่มใสมาที่สถานที่ที่ปั๊มแห่งนี้ ก็ได้ใช้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ปั๊มแห่งนี้มีมอบให้กับทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการคนพิการ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางท่านผู้บริหารที่ให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเอกชนครับ ที่ทำงานร่วมกับพวกเราชาวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพราะว่าสังคมไทยนั้นจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง เราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะต้องเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคนปกติ คนที่เป็นมีความพิการจะเป็นหูหนวก จะตาบอด หรือจะต้องนั่งรถเข็นก็ตาม พวกเราจะต้องเดินไปด้วยกัน เพราะว่าสังคมไทยนั้นต้องการครับ ต้องการกำลัง ต้องการศักยภาพของพวกเราทุกๆคน คนพิการ คนสูงอายุ กลุ่มเปราะบาง ไม่ใช่คนด้อยโอกาส แต่เป็นคนที่หากได้โอกาสแล้ว จะสามารถเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญ แล้วก็สร้าง productivity ให้กับสังคมไทยได้อย่างมากมายมหาศาล วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่มาช่วยกันครับ มาช่วยกันสร้างความตระหนักความรับรู้ แล้วก็มาช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการร่วมกันกับพวกเราชาวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และท้ายที่สุดเองผมต้องขอแสดงความยินดีกับคนพิการต้นแบบนะครับ บุคคลและหน่วยงานต่างๆที่กำลังจะได้รับรางวัลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และก็น้องๆลูกๆนะครับ ที่กำลังจะได้รับทุนการศึกษานะครับ เพื่อที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตต่อไปในอนาคต และบัดนี้ผม ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านแขกผู้มีเกียรติณที่นี้ครับ ได้เปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพิธีมอบทุนการศึกษาโดยกลุ่มหลักเมือง แล้วก็ขอเป็นกำลังใจครับ ให้ทุกๆท่านนั้นได้เป็นกำลังสำคัญของสังคมไทยตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ท่านวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการลำดับแรกผมขอเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะท่านอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ในการทำงานบูรณาการร่วมกันเพื่อคนพิการของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะแสดงสัญลักษณ์พร้อมๆกันนะคะ ห้า สี่ สาม และนี่คือสัญลักษณ์นะคะที่จะ ประกาศไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่พิการทางด้านของการเคลื่อนไหวนะคะ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกสาขานะคะจากทุกภาคส่วนด้วยนะคะ วันนี้เราจะได้ร่วมกันประกาศนะคะเจตนารมณ์ในการที่จะให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะโดยจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมในส่วนของอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะ ให้ท่านทำงานเยอะนิดนึงนะคะในโอกาสที่ท่านเดินทางมาอยู่ที่นี่นะคะ เราจะเข้าสู่ช่วงของพิธีการถัดไปนะคะ
การคนละนิดนะครับ
ก็เป็นเพียงหนึ่งกำลังใจที่จะส่งต่อมอบให้นะคะ ขอขอบคุณนะคะท่านต่อไปนะคะนายบรรณัฐเอี่ยมกล้าค่ะ ค่ะรับรางวัลแล้วอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะ รับรางวัลแล้วอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะ อยู่ด้านบนเวทีคือคุณมนัสเอี่ยมกล้านะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะคะ
และลำดับที่สามครับ คุณวิทยวัฒน์วรรณวงศ์นะ
ถัดไปนะคะ คุณชลอโกกด้วง
และใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้เราจะเก็บภาพเป็นความประทับใจนะคะเป็นภาพประวัติศาสตร์สำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะทั้งสี่ท่านนะคะแต่ว่าขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีอยู่ด้านบนเวทีต่อ ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ และลำดับที่สามนะคะองค์ คุณชลอโก่งด้วงค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะ
และในโอกาสนี้นะครับ ขอท่าน
ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือสุนัขนะคะก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วย
คือเป็น นะครับที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของ
ก็ตอนนี้นะคะด้านบนเวทีนะคะยังอยู่ในช่วงของการสนับสนุนเงินให้กับการศึกษาพิเศษเขตการศึกษาห้า นะคะ โดยท่านรัฐมนตรีเป็นผู้แทนในการมอบเงินสนับสนุนพร้อมด้วยท่าน นะคะ
สับเปลี่ยนกันด้านล่างเวทีได้นะครับ
ค่ะ
อ่าสามสองหนึ่งแชร์ครับ
ค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งขอบพระคุณค่ะ
ถ้ามอบอ่าจากท่านผู้บริหารเวทีเรียบร้อยครับมองกล้องได้เลยนะครับ
ค่ะมองกล้องได้เลยนะคะ
สามสองหนึ่งแชร์กล้องนะครับ
นะคะ เอายิ้ม ขอบคุณค่ะสองสาม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับด้านด้านด้านข้างเวที
อีกนิดเดียวนะคะอีกนิดเดียวนะคะ สวยงามมากเลยนะคะในการที่จะส่งต่อ การมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆค่ะ อาชูสัญลักษณ์นิดนึง ค่ะ ค่ะ มองกล้องนะคะหนึ่งสองหกสิบหกอย่างยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ มองกล้องนะคะขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ ค่ะ มองกล้องนะคะ สาม ค่ะ และก็
ขอบคุณท่านรัฐมนตรี
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ
คณะท่านผู้บริหารกระทรวงพัฒนาการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หัวหน้า
ค่ะ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรีผู้บริหารกลุ่มบริษัทหลักทอง เป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะท่านรัฐมนตรีทักทายนะคะกับ รางวัลนะคะ
รับและ
เดี๋ยวยังยังไม่เสร็จสิ้นพิธีการนะคะ ขอเวลาสักครู่นะคะ พิธีการยังไม่เสร็จนะคะ วันนี้เรา ค่ะ ต้องต้องถามนะคะว่า จะกลับยังไงคะ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะ ค่ะ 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 ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ